สิทธิผู้ใช้งานระบบ GSB Corporate Internet Banking ซี โอ ไอ บี เป็นบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าองค์กรโดยเฉพาะ จึงมีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบตามสิทธิผู้ใช้งานในระบบอย่างชัดเจน โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ดูแลระบบ Administrator ทำหน้าที่บริหารจัดการข้อมูลองค์กร และผู้ใช้งานระบบ สอง ผู้ทำรายการ Maker ทำหน้าที่สร้างรายการโอนเงินผ่านบริการโอนเงินประเภทต่างๆในระบบ สาม ผู้อนุมัติรายการ Authorizer ทำหน้าที่อนุมัติการโอนเงิน โดยต้องมีผู้ใช้งานครบทุกกลุ่มสิทธิผู้ใช้งาน และมีจำนวนผู้ใช้งานได้มากกว่า หนึ่ง คน ในการสร้างรายการโอนเงินผ่านระบบ จะมี สอง ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ผู้ทำรายการ Maker สร้างรายการโอนเงินที่ต้องการ เมื่อสร้างรายการเสร็จสมบูรณ์ ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังผู้อนุมัติรายการ Authorizer ทางอีเมล หรือเลือกให้ส่งข้อความทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ ขั้นที่ สอง ผู้อนุมัติรายการ Authorizer ตรวจสอบความถูกต้องของรายการโอนเงิน จากนั้นจึงกดอนุมัติรายการ รวมถึงการปฏิเสธรายการก็อยู่ในขั้นตอนนี้ด้วย